สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ ดวงด้านไหนของคุณนะคะ ที่กำลังจะเปิดขึ้นให้กับคุณจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่งจะเป็นแมว อ่า Laptop นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเรียกว่า Laptop ดีกว่า แล้วตัวเลือกที่สองเรียกว่าหมา ตัวเลือกที่สามเรียกว่ากล้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โน้ตบุ๊ก Laptop ได้หมดนะ เอ่อ ดวงด้านไหนของคุณกำลังจะเปิดขึ้นให้กับคุณนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ คิงถือถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า โอ้ ดวงอาจจะเปิดเรื่องความรัก เปิดเรื่องการสื่อสารนะคะ มีเรื่องของแบบความรักเข้ามา โอ้ คิง เอ่อ ควีนเลยนะ คิงกับควีนเป็นคู่กัน สิบถ้วย สองถ้วย ชัดเจนมากความรักค่ะ คุณกำลังจะได้เจอคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ชีวิตนะคะ คู่แท้ True Love รักแท้ หรือใครที่รอ Twin Flame รอคน รอแบบคู่ชีวิตของคุณอยู่อะ คู่ชีวิตของคุณกำลังจะเข้ามา มีเรื่องราวของ Twin Flame ด้วยนะ ใครที่ดีลกับ Twin Flame เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ เอ่อ ได้ ได้เจอกับเขาแล้ว แล้วของคุณเลือกโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก Laptop เนี่ย ทำให้นึกถึงแบบว่า เอ่อ อาจจะต้องคุยกันออนไลน์ หรือเจอกันในจังหวะที่คุณคิดไม่ถึงอะ อาจจะเป็นช่วง เอ่อ ช่วงที่คุณไม่ได้สนใจ หรือช่วงที่คุณทำอะไรอยู่ แล้วคุณไม่ได้ไปแคร์เรื่องความรักเลยอะ เออ นะคะ จะทำให้คุณเจอกัน เนี่ย ไพ่ อ่า Laptop เนี่ยทำให้นึกถึงแบบ เจอกันคุยกัน อาจจะต้องคุยกันออนไลน์ก่อน อาจจะเจอ เจอแล้วอ่ะ จะเจอในความเป็นจริงก็ได้ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องระยะทางหรือระยะห่างก็ได้นะ แล้วก็ต้องคุยกันก่อนนะ ต้องคุยกัน คุยกันเหมือนแบบ long distance relationship กันไปก่อนอะ ยังไงไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัด คนทางไกล คนต่างประเทศได้หมดเลย นะคะ แต่เรื่องความรักนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ คุณกำลังจะได้แต่งงาน คุณกำลังจะเจอคู่แท้ ไพ่บอกว่า เอ่อ ดวงความรักกำลังจะเปิดให้กับคุณแล้วนะ มันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาแบบที่คุณคิดไม่ถึงเลยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์คุณมากนะคะ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนั่นเอง ก็ใครที่รอความรักก็ยินดีด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าจะเป็น เอ่อ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ในเรื่องถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบเพลียกับการรอคอยแล้ว ทำไมฉันยังไม่เจอคู่สักที ทำไมฉันเจอคู่ไม่ดี เจอคู่แย่ๆใช่ไหมคะ แต่ไพ่ออกมาว่าอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ สู้ต่อไป เชื่อต่อไป อดทนต่อไป เพราะคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคู่ที่ดีดูแลกับคุณ ที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ จะดูแล take care คุณไปจนแก่จนเฒ่าเนี่ย กำลังจะเข้ามานะคะ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ดูแล้วเนี่ยกองที่หนึ่งนะ ดวงด้านไหนจะเปิดเป็นดวงด้านความรัก แล้วก็จะเกิดแบบปาฏิหาริย์นะคะ แบบที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ บางคนอาจจะขอพรเล่นๆ ขอให้เจอความรัก ขอให้เจอคู่แท้ แต่คุณไม่ได้สนใจอะไร คุณปล่อยวาง คุณปล่อยผ่าน แล้วคุณกลับมาทำหน้าที่ของคุณเนี่ย จะดีเลยนะคะ เพราะคุณยิ่งไม่ไปสนใจ ปาฏิหาริย์จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณเอง แต่คุณได้ไพ่ magic นะคะ magical เนี่ย คือเขาบอกว่าให้ ขอพร ขอแล้วก็ให้เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วก็นะคะ เหมือนกับขอแล้วก็เชื่อด้วยนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตามที่เราขอนะคะ แล้วก็บอกว่าเวทมนต์เนี่ยอยู่รอบตัวเราเลย Magic เนี่ยเขาอยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไงก็เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณได้คำว่า activate นะคะ ใครที่อายุเยอะแล้วนะคะ สามสิบ ปลายๆนะคะ อันนี้เป็นเลข สามสิบหก นะคะ ก็ สามสิบหก up อะไรเงี้ย สามสิบ ขึ้น สามสิบหก ขึ้น สี่สิบ ขึ้น ห้าสิบ ขึ้น หกสิบ ขึ้นนะคะ ก็หมดหวังใช่ไหม แต่ว่านี่เห็นไหม activation ก็คือการเปิดอะ เหมือนคล้ายๆ new beginning ค่ะ ดวงกำลังเปิดให้ประตู <laughs> ประตูกำลังเปิดให้คุณไปเจอกับคู่ของคุณแล้วนะคะ รอบนี้ครั้งนี้จะชัดเจนจะจริงมาก แล้วก็คุณได้ไพ่ spiritual support นะคะ ถามว่าดวงด้านไหนเนี่ย ก็แล้วคุณได้ไพ่แนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเวทมนต์กับปาฏิหาริย์มากเลยนะ อืม ประมาณว่า คุณจะได้แบบเขาเรียกอะไรนะ คุณจะได้เจอกับความรักแล้วว่าจากที่คุณรอมานาน คุณท้อมานาน คุณเหนื่อยมานาน คุณไม่รู้ คุณไม่ชัวร์เนี่ย เอ่อ ณ ตอนเนี้ยดวงความรักจากที่มันปิดมาระยะยาวเรียกอย่างนี้ได้ มันปิดมาระยะยาว มันปิดมาระดับหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะเปิดขึ้นให้กับคุณนะคะ ดวงความรักจะเปิดให้กับคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ยไปเจอความรักที่ดีที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่า ความรักที่เรียกว่า true love เลยก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยดูแล คอยปกป้อง แล้วก็จะนำพาคุณและเขาให้มาเจอกัน คุณได้คำว่าคุณจะได้แต่งงาน แล้วอันนี้ก็คือบ่งบอกแล้วว่าเป็นภาพไพ่แต่งงานนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่แบบว่าสิ่งที่คุณขอพรไว้เนี่ยมันจะเป็นจริงนะ คุณไปขอเรื่องความรัก คุณขอให้ เอ่อ เจอความรักที่ดีหรืออะไรดีๆก็ตามนะ สิ่งที่คุณรู้สึกชอบ in love แต่เห็นว่าเป็นแนวลักษณะความรักนะ ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้เจอความรักที่ดี ขอให้ได้ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ยก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ได้หมดเลย แล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ไพ่บอกว่าจักรวาลเตรียมแผนไว้ให้กับคุณแล้ว เขาวางแผนไว้แล้วแบบที่คุณเหมือนกับออกแนวเซอร์ไพรส์คุณจะไม่รู้อะ แล้วก็เหมือนกับจะไม่ให้คุณคิดด้วยนะว่าจะเป็นแบบไหนจะมายังไง ก็คือจะให้คุณปล่อย ปล่อยวางแล้วรอดูเองอะ ถ้าคุณขอพรแล้วคุณก็ เอ่อ รอดูแล้วกัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วไพ่อันเนี้ยเหมือนกับขึ้นว่าอย่าพยายามมากจนเกินไปนะคะ อย่าพยายามไปคิดไปเครียดกับสถานการณ์นั้น ถามว่าทำไมฉันยังไม่ได้ในสิ่งที่ฉันขออะไรเงี้ย คืออย่าไปคิดถึงตรงนั้น เพราะว่าของคุณมันอาจจะช้ากว่าคนอื่น แต่ว่ามันดีและมั่นคงมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบมาช้าแต่ แต่แซงทุกอย่างไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ เอ่อ มีอะไรอีกไหม เอ่อ คุณได้คำว่า relationship นะคะ will go ก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาอาจจะพัฒนาไวมากเลยนะ ไวจนแบบที่คุณไม่ทั้งตั้งตัวเลยแหละ ถ้าเกิดเขาคนนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบไวจริงๆนะคะ ไวแบบไวไฟเลย เอ่อ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องให้เขาเรียกนะต้องให้เวลา ต้องให้เวลากับสถานการณ์นี้ด้วยนะ คุณได้คำว่า love yourself นะคะ ให้รักตัวเองให้เชื่อนะคะ ให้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 อยู่ใน energy ที่ดีอะต่อไปนะคะ ไปต่อ ไปต่อในลักษณะนี้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังเพราะอันนี้เด่นมากเลยอย่าท้ออย่าหมดหวัง คุณคิดดีคุณทำดีทำไปต่อนะคะ คุณเชื่อว่ามีความรักจะเข้ามาเชื่อไปก่อนนะคะ เชื่อต่อไป แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังอะไรเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่ คุณจะต้องทำและควรรู้ไว้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่กำลังจะเปิด ดวงของคุณจะเปิดด้านความรักให้ความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องค่ะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เจ้าหมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงด้านไหนของคุณกำลังจะเปิดขึ้นนะคะ ดวงจะเปิดให้กับคุณ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นการเงินหรือการงานก็ได้นะ การงานของคุณจะมีความก้าวหน้า การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้น เหมือนคุณน่าจะได้เงินเยอะ เยอะกว่าเดิมจากการทำงาน บางคนถ้าไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ เหมือนก็อาจจะได้ขึ้นเงินเดือนเงี้ยก็ได้นะ ทำเดิม ทำ เอ่อ งานเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่าหัวหน้านะคะ ก็จะขึ้นเงินเดือนให้กับคุณเยอะกว่าเดิม เหมือนคุณกำลังการเงินคุณจะดีขึ้น จะมั่นคงขึ้น แต่ว่าไพ่ก็เน้นบอกว่าหมั่นทำบุญ หมั่นทำความดีช่วยเหลือนะคะ บริจาคอะไรเงี้ย เอ่อ ไม่จำเป็นต้องแบบจริงจังซีเรียสมาก แต่แค่แบบบางทีเราเดินไปไหนเราเห็นแบบเนี้ย เหมือนเด็กเล่นดนตรีใช่ไหม หรือขอทาน มีแก้วเขามีแก้วหนึ่งใบอะไรเงี้ย เราก็อาจจะหย่อนให้นิดนึงเนี่ย เห็นไหม คนนี้ก็ยังหย่อนเป็นเหรียญเลย ดูแต่งตัวดีนะ แต่ยังหย่อนหลักเหรียญ ก็คือให้หมั่นทำความดี หมั่นช่วยเหลือคนอื่นเล็กๆน้อยๆ แต่ควรจะทำแบบ เอ่อ เรื่อยๆ บางคนไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องเงินนะ แบบเป็นการยื่นโอกาส เป็นการ เอ่อ ช่วยเหลือนะคะ โดยการมีน้ำใจนะคะ หรือแรง แรงกายก็ได้อะไรเงี้ย บางทีแบบอาจจะเห็นคนแก่เข็นรถเข็นแล้วเขาเข็นไม่ไหวก็อาจจะช่วยเข็นแป๊บนึงอะไรเงี้ย เข็นขึ้นอะไรก็ว่าไปนะคะ เอ่อ อะไรเงี้ย เจอแบบคือมีน้ำใจ หมั่นทำความดีนะคะ หมั่นช่วยเหลือบริจาคเพื่อน อ่า ร่วมโลกด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้นะ อืม ตัวเลือกคุณขึ้นทั้งหมาทั้งแมวเลย ก็ได้นะคะ มันจะพาให้คุณไปเจอความมั่นคงยิ่งขึ้นเห็นไหม จากหกเหรียญนะ คุณไปควีนถือเหรียญเลยนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณมีอยู่แค่เนี้ย คุณมีเงินแค่แบบว่าเดือนอะ เดือนหนึ่ง เอ่อ เขาเรียกอะไร จะยกตัวอย่างไงดี คือคุณมีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แต่จากที่คุณเริ่มทำดีแล้วไม่คิดอะไรทำหน้าที่ของคุณไปเนี่ย มันจะพาคุณไปสู่ความมั่นคงระดับสูง มันจะพาคุณแบบไปเจอโอกาสดีๆนะคะ มากกว่านี้ เหมือนคุณช่วยคนอื่นจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเปิดทางให้กับคุณ แล้วคุณได้ไพ่เดอะซันด้วยไง ความสำเร็จนะคะ จากที่คุณมีปัญหา งานหนักงานเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะเบาลง มันก็จะน้อย มันก็จะเบาลงน้อยลงอะไรเงี้ย อืม นะถือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานจะเปิด อาจจะไปเจองานใหม่ที่มีความมั่นคงขึ้นก็ได้ หรืออาจจะได้ตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องงานหลักๆเลยที่จะเจอกับความสำเร็จในด้านการงาน กำลังจะรุ่ง ดวงการงานกำลังจะขึ้น กำลังจะรุ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ เรื่องการเงินก็จะมั่นคงตามมาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าใครเครียดปัญหาเรื่องเงินจัดการหมุนเงินไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีทางออก แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าไม่นานนะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือนคุณก็จะได้เจอกับ เอ่อ การงานที่ดี การเงินที่มั่นคงนะคะ เป็นอะไรที่คุณจะแบบหมดห่วงไปเลยนะ ใครที่เครียดเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ทำให้นึกถึงแบบอยากมีบ้านอยากซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบจะไม่มีปัญหาตรงนี้ เพราะไพ่บอกว่าคุณจะจัดการได้ เออ ถ้าคุณจะซื้อบ้านเนี่ย คุณอาจจะซื้อแบบหรือซื้อรถคุณอาจจะแทบแบบซื้อเงินสดได้เลยนะ คุณแค่เก็บแค่ไม่กี่เดือนนะ คุณอาจจะซื้อได้เลยนะคะ แบบเนี่ยไพ่ก็บอกว่าปกติถ้าเราผ่อนรถมันต้องผ่อนห้าปีใช่ไหม คุณอาจจะเก็บเงินสักปีสองปี คุณก็ซื้อได้เลยเงินสดอะไรเงี้ย มันจะดีกว่าเยอะเลยค่ะ เออ มันจะเหมือนกับชีวิตคุณจะมีความมั่นคงในด้านการงาน ไลฟ์สไตล์จะดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตแบบหรูหราไฮโซด้วยนะ <laughs> ติดหรูอะไรอย่างเงี้ย เออ จะมีอย่างนั้นด้วยนะ ให้ขึ้นคำว่า hope นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ต้องให้ความหวังตัวเอง แล้วก็ให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับเรา ชีวิตเราเป็นยังไง มันอาจจะยังไม่ได้ดีตามที่เราต้องการ ก็ให้เห็นในสิ่งที่ อ่า มันดี อ่า ที่ที่เราเป็น อันนี้ก็เลขหกด้วยนะ เลขหกเด่นสำหรับคุณนะ เอ่อ อืม ก็เหมือนกับประมาณว่าให้ระวังความคิดนิดหนึ่ง ก็คือถ้าตอนนี้เราอยู่ใน เราใช้ชีวิตปัจจุบันของเรา เรารู้สึกว่าเราอยากได้นู่นอยากได้นี่ ทำไมเราไม่โชคดีเหมือนคนนี้เลย ทำไมเราไม่มีเหมือนคนนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราถึงยังไม่มีอะไร ก็คืออันเนี้ยมันไม่ใช่การที่เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีนะ มันจะเป็นการที่เราค่อนข้างจะ น้อยใจประชดในโชคชะตาชีวิต คือไม่ควรทำนะคะ สิ่งที่คุณเห็นก็คือ gratitude เนี่ยจะเป็นการขอบคุณในสิ่งที่เรามี ไม่ว่าเราจะมีน้อยแค่ไหน ถึงฉันมีแค่สิบบาท ฉันก็จะเห็นคุณค่าของเงินสิบบาท อะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่มองข้ามผ่านข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นการใช้ชีวิต หรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ หรืองาน งานเรามันอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อ มีตำแหน่งที่ดีอะไรเงี้ย แต่คุณก็เห็นคุณค่า เพราะงานนี้ทำให้คุณได้ ได้เงินมีชีวิตที่ได้แบบหายใจไปแต่ละวันเลยก็ว่าไปเนาะ คือพยายามมองแต่ด้านดีให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ อย่าดูถูกโชคชะตาตัวเอง อย่าน้อยใจในโชคชะตาตัวเอง อันเนี้ย ถ้าคุณทำได้นะ คุณปล่อยวางตรงเนี้ย คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเลย เมื่อไหร่ที่คุณ มันเหมือนเป็นบททดสอบเป็น challenge ที่คุณจะต้องผ่านให้ได้ แล้วถ้าคุณผ่านได้เนี่ย โชคชะตาจะส่งอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่ไปเลย อย่างที่บอกเนี่ย จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะไปเป็นเต็มร้อยเลยค่ะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเนี่ย จากหกเหรียญไปสิบเหรียญไปควีนถือเหรียญเลยนะ มันจะแบบเปลี่ยนชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เอ่อ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังให้เห็นคุณค่าขอบคุณในสิ่งที่คุณมีที่คุณเป็น ถึงมันจะแทบไม่มีเลยนะ ถึงมันจะมองได้ยากก็ต้องฝึกมองแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมันจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณนะคะ ให้โฟกัสนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันไปก่อน อย่าเพิ่งไปเรียกร้องหาอะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งไปประชด อย่าเพิ่งเอาตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่าเพิ่งไปคิดวางแผนอะไรไกลมากนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่ปัจจุบันก่อน แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ โฟกัสที่ความต้องการของเรา โฟกัสที่ตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วถึงจะดีนะคะ ถ้าคุณยิ่งโฟกัสที่ตัวเองมาก โฟกัสที่ความต้องการมาก แล้วก็อยู่กับปัจจุบันไม่คิดอะไรมากเนี่ย เดี๋ยว มันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณเอง คุณไม่ต้องห่วง แต่ว่าบางทีเวลาก็คืออาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วคุณได้คำว่าการเงินกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณ ถ้าพูดถึงการเงินมันก็อาจจะเข้ามาจากการงานหรืออาจจะอะไรก็ได้นะคะ แล้วคุณได้คำว่า keep moving forward ก็คือคุณต้องไปต่อ แต่ว่าดวงคุณกำลังจะเปิดให้เรื่องการเงินการงานจริงๆล่ะ มันกำลังจะเดินหน้าให้กับคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องอดทนนิดนึงนะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นนะ ความเชื่อก็มีบทบาทนิดนึงนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ gratitude เนี่ยก็คือคุณต้องเห็นคุณค่า คุณต้องเห็นแบบ เอ่อ เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีให้ได้ในปัจจุบันก่อน ถึงมันจะแทบไม่มีเลยก็ตาม คุณก็ต้องเห็นคุณค่าของมัน แล้วเมื่อไหร่ที่คุณผ่านนะคะ บททดสอบนี้ได้ ผ่านการเห็นคุณค่าตรงนี้ได้เนี่ย คุณก็จะเจออะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ เหมือนกับมันจะ มันเหมือนกับดวงคุณจะเพิ่มให้คุณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เออ จะเรียก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สิ ก็คือเหมือนกับ ต้องเรียกว่าเพิ่มให้คุณอีก สามสี่ เท่าตัวเลยนะ จากสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นอ่ะ เออ มันจะเยอะมากเลย นะคะ เพราะฉะนั้นมันดีแน่นอน แล้วก็ให้จินตนาการว่าคุณต้องการอะไรนะ โฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ สิ่งที่คนอื่นต้องการให้คุณเป็นนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ เราอยากจะทำงานแบบไหน เราอยากจะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหน คิดไว้เลย แล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณ ถึงจะช้าแต่มันก็จะมาให้กับคุณนะ แล้วก็คุณจะเจอ life purpose ของคุณ ก็คือฉันเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ คุณจะเจอกับ คำตอบที่คุณแบบตามหามาตลอดเลยนะคะ คุณจะเจอ เอ่อ งานที่ใช่สำหรับคุณ คุณจะเจอหน้าที่ที่แท้จริงของคุณที่คุณจะต้องเกิดแล้วมาทำตรงนี้นะคะ ก็คืออย่าเครียด ไพ่บอกว่าอย่าเครียด อย่าไปเครียดกับมัน นะคะ อย่าไปเครียด แล้วก็ต้องระวังความคิดด้วยนะ ให้คิดแต่เรื่องของเราเอง อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิดถึงอนาคต อย่าไปสนใจอดีต อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกัน นะคะ เอ่อ in a week นะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์คุณอาจจะได้เจอคำตอบหรือเปล่า คุณอาจจะได้เจอกับโอกาสก็ได้นะ หรือเนี่ย เออ คุณได้ไพ่ weeks มันด้วยนะ คืออีกไม่กี่อาทิตย์ อาจจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ได้ คุณอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงหรือการเงินเข้ามาก็ได้นะ หรือคุณอาจจะมีดวงมีโชคลาภด้านการเงินถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆการเล่นลอตเตอรี่อ่ะ คือมันไอ้นี่ค่ะ มันจะเหมือนถ้าเราจะเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นการส่งชิงโชคเล่นลอตเตอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือแค่เราซื้ออะใบเดียวนะคะ มันจะได้มันก็ได้แล้ว แต่ถ้าเราแบบ ไม่ซื้อเลยเนาะ เป็นคนที่แบบไม่เล่นเลย แต่อยากจะมีโชคด้านเนี้ยมันก็จะไม่ได้ เพราะว่าคุณจะขัดแย้งกับความเป็นจริง แต่ไม่ได้หมาย แต่คนส่วนมากมักจะแบบซื้อทีซื้อเป็นปึกซื้อแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ซื้อแบบหลายใบมากนะคะ แล้วมันทำให้การเงินคุณช็อตเนี่ย อันนี้ก็ไม่ควรนะ เพราะว่าคือถ้าดวงมันจะได้คุณซื้อแค่ใบเดียว แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยผ่าน แล้วมันจะได้มันก็ได้เองนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือแบบไม่ได้แนะนำให้แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าดวงคุณจะมาจาก โชคลาภนะ จะมาจากการที่คุณต้องแบบทำอะไร ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ เหมือนกับทำตามความฝันของคุณ ทำในสิ่งที่คุณรักใจคุณรักงานอาชีพเนี่ย แล้วมันถึงจะเด่นนะ แต่ถ้าบางช่วงที่มันมีติดขัดอะไรเงี้ย เออ อาจจะมีโชคลาภด้านการตรงเนี้ย โชคลาภนิดหน่อยมาช่วยแก้ขัดไปก่อน แต่คุณอย่าไปคาดหวังกับตรงนั้นเลย เพราะดูแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่อาจจะทำให้คุณเครียดหนักได้นะคะ ก็คือให้คิดง่ายๆว่า เออ ถ้าเกิดว่ามันจะถูกหรือมันจะได้เล่นแค่ใบเดียวเดี๋ยวมันก็ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเล่น สองสาม ใบเลยค่ะ อืม เอาที่แบบว่าเหมือนซื้อติดไว้เฉยๆอ่ะก็พอแล้ว อืม ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือก กองที่สองนะคะ จะเด่นเรื่องงานเรื่องเงินนั่นเอง ประมาณนี้นะ ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ กล้วยนะ แมวนอนบนกล้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ ดวงด้านไหนของคุณกำลังจะเปิดขึ้นให้นะคะ เป็นเรื่องของอะไรก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ ไพ่ของคุณขึ้นชะตาชีวิตเลยนะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ช่วงนี้คุณมาดูคุณคิดคุณต้องการอะไรสิ่งนั้นจะเข้ามา เพราะไพ่คุณขึ้นแบบว่า เอ่อ เหมือนกับ wish fulfillment น่ะ พรที่คุณขอกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะสมหวัง เพราะฉะนั้นคุณขออะไรเนี่ย เอ่อ ก็จะได้สิ่งนั้น แต่เท่าที่ดูนะ จะเป็นเรื่องการเดินทางนะคะ การได้มีโอกาสนะคะ ไปทำตามความฝันของคุณก็ได้นะ เหมือนทำในสิ่งที่คุณอยากทำเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็จะเป็นเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว แต่จริงๆดูสิขนาดไพ่ The World ยังมีคู่รักเลยเนี่ย อาจจะเป็นถ้าคุณขอความรักก็ได้ความรัก ถ้าคุณขอการเดินทาง ก็ได้การเดินทาง ถ้าคุณขอ เอ่อ การเรียน การ เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน หรือทำตามความฝันเนี่ย คุณก็จะได้โอกาสตรงนั้นนะ ขึ้นอยู่สถานการณ์ที่คุณขอด้วยนะ กองที่สาม คือคุณขออะไรเนี่ย คุณจะได้สิ่งนั้น แต่โดยรวมเนี่ยจะเป็นเรื่องของอิสระการเดินทาง การผจญภัย adventure นะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ทางไกลมากๆ คุณ คุณอาจจะได้ไปเจออะไรที่มันแบบ น่าสนใจอ่ะ เหมือนมีโอกาสได้โยกย้ายการเดินทางย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายสถานที่เรียน ย้ายสถานที่ทำงานนะคะ อาจจะย้ายไปไกลมาก ย้ายไปต่างจังหวัด ย้ายไปต่างประเทศก็ได้ ให้บอกให้เชื่อเซนส์ เชื่อลางสังหรณ์นะคะ แล้วก็เชื่อตัวเอง สำคัญที่สุด เชื่อเซนส์ของเรานะคะ เพราะเซนส์ของเราเนี่ยชัดเจนแม่นยำมากๆเลย Possibility นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่เหมือนสิ่งที่คุณขอบางทีอาจจะดูว่าเป็นไปได้ยาก อยากแบบอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากไปใช้ชีวิตต่างแดนอะไรเงี้ย คุณดูเหมือนว่าจะไปได้ยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ไพ่บอกว่ามันเกิดขึ้นได้นะ ถ้าคุณขอเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสมาให้กับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นก็คือเป็นเรื่องการเดินทาง การผจญภัยนะคะ เอ่อ จะเป็นหลักๆเลยเนี่ย แนวการได้แบบออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองที่เรารู้สึกดี รู้สึกสบายใจอ่ะ อืม เหมือนมีชีวิตเป็นของตัวเองไงไม่รู้นะ แล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะ มีเรื่องของความมั่นคง เหมือนถ้าเราต้อง มันเหมือนทำให้นึกถึงแบบ เออ เราอาจจะเบื่องานออฟฟิศ เบื่องานประจำ อยากออกมาทำอะไรที่เป็นอิสระของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย พอเราออกมาทำเนี่ย มันก็จะมีความมั่นคงนะ แต่ถ้าถึงเวลาที่คุณอยากจะทำแบบนั้น คุณต้องเชื่อตัวเองนะ แต่บางคนทำงานอิสระแล้วรู้สึกว่ามันไม่อยากทำและอยากจะได้อะไรที่แบบ เอ่อ เป็นลักษณะรายเดือน เป็นลักษณะมั่นคงไปเลยนะ อะไรเงี้ย ทำได้ยาวๆเนี่ย คุณก็จะได้แบบนั้นนะคะ คือขึ้นอยู่ที่สิ่งที่คุณขอด้วยนะ กองที่สามจะเป็นกองเดียวที่ฟันธงไม่ค่อยได้ แต่เห็นเรื่องการเดินทางนะคะ ดวงการเดินทางเปิด การท่องเที่ยวเปิด แล้วก็ เอ่อ อิสระนะ อะไรที่มันเป็นอิสระสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิตได้หมดเลยนะคะ มันจะเหมือนมีโอกาสให้คุณได้ไปเจอกับตรงนั้น ความสุขตรงนั้น แต่โดยรวมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณขอมากกว่า ขออะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้น มีโอกาสเรื่องของ เอ่อ ชายโยไลท์นะคะ ก็คือ มีโอกาสเรื่องของชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะ มีเรื่องของทำให้ถึงเรื่องของแบบ คุณอาจจะมีชื่อเสียง คุณอาจจะเป็นที่รู้จักนะคะ เหมือนกับดวงของเขาเรียกอะไร ดวงของอำนาจบารมีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกระจายขึ้น มันค่อนข้างที่จะเปิดให้คุณก็คือ ตอนนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะเจอกับ เอ่อ คน มันเหมือนกับคุณจะต้องออกจาก comfort zone ด้วยนะเนี่ย เหมือนคุณจะต้องออกจาก comfort zone แล้วก็คุณถึงจะเจอกับ เนี่ย มีคำว่า world ด้วย แล้วคุณได้ไพ่ the world ด้วย คือเหมือนคุณจะต้องออกจาก comfort zone บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับการย้ายต่าง เอ่อ เกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศเลยนะ มันจะเหมือนกับจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะ เหมือนกับชายโยไลเนี่ย เหมือนกับคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมี power คุณจะเป็นที่รู้จักเยอะ คุณจะมีอำนาจ คุณจะมีแบบอิทธิพลนะ อืม คุณจะมีคนเข้าหา คุณจะเป็นผู้นำ คุณจะเหมือนมีคน เอ่อ เห็นด้วยกับคุณนะ เออ มันออกแนวเหมือนผู้นำอะ <laughs> ความรู้สึกอะนะคะ แต่ว่าก็จะเด่นในเรื่องของพอไพ่ Oracle สองใบนี้ออกมาเนี่ย มันก็จะมีเรื่อง เรื่องของชื่อเสียง ชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เอ่อ อาจจะมีคนรู้จักคุณเยอะนะคะ ในด้านดีนะ ในด้านที่ดีนะ คุณจะมีคนรู้จักคุณเยอะ มีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ แล้วก็ มีชื่อเสียงในสิ่งที่ เหมือนถ้าคุณรักอะไร คุณอยากจะทำอะไรเนี่ย ตามความฝันของคุณนะคะ <coughs> มันเหมือนกับ เอ่อ ในสิ่งที่คุณรักคุณชอบอะ มันสามารถพาคุณไปสู่จุดสูงสุดไปไกลจนกระทั่งมีความสำเร็จ มีชื่อเสียงอะไรเงี้ย ในสิ่งที่คุณทำ มีคนรู้จักคุณเยอะนะคะ เด่นนะ อยู่ๆก็จะมีคนรู้จักคุณเลย มันทำ ทำให้อันเห็นแบบ อยู่ๆแค่คุณย้ายไปต่างประเทศหรือไปอยู่ต่างประเทศหรือไปอะไรเงี้ย ชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีจากที่แบบคุณอยู่ที่เดิมไม่มีใครเห็นคุณ คุณก็เหมือนคนทั่วไป แต่พอคุณไปอยู่ที่ใหม่เหมือนกับคนให้ความสนใจคุณมากอะ คนให้ความสนใจคุณมาก คนเห็นคุณเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นคนที่แบบมีความสามารถมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับคุณอาจจะมีโอกาสได้เป็นแบบ famous นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะหมู่มากอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เอ่อ แล้วไพ่คุณขึ้นคำว่า the เหมือนขึ้นคำว่า world เนี่ย สองรอบ ทำให้นึกถึงว่าอาจจะสำหรับบางคนนะ อาจจะไม่ทุกคน สำหรับบางคนเนี่ยจะแบบไปได้ไกล คุณอาจสามารถจะสร้างชื่อเสียงไปแบบได้ทั่วโลกเลยอะไรเงี้ย ออกนอกโลก ออกนอกประเทศ พูดผิดออกนอกประเทศ ไม่ใช่นอกโลกสิ ออกนอกประเทศไปเลยอะไรเงี้ย แต่บางคนก็คืออาจจะแบบเป็นกลุ่ม เป็นจุด เป็น เอ่อ พื้นที่ที่คุณไปอยู่เนี่ย คนเหล่านั้นก็จะรู้จักคุณเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่ามีเรื่องของชื่อเสียงนะ เรื่องชื่อเสียง เรื่องการเคารพอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ แล้วก็ยิ่งคุณให้อภัยกับอดีต หรือให้อภัยกับสิ่งที่มันไม่ ที่มันผิดพลาด แล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ หรือใครทำไม่ดีคุณก็ให้อภัย งานนี้ไม่ตอบโจทย์ทำให้คุณเสียเวลามาก คุณก็ไม่ได้คิดอะไร ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่นเนี่ย มันจะยิ่งพาคุณไปเจอกับ ยิ่งคุณให้อภัยคุณ move on คุณจะยิ่งเจอกับความสำเร็จ ความรุ่งเรืองนะคะ ด้านชื่อเสียง ด้าน เหมือนคุณหยิบจับอะไรมันก็จะขึ้นอ่ะ เหมือนกับคล้ายๆคุณจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ พอคุณทำอะไรปุ๊บก็จะมีคนทำตาม อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นแบบอย่าง เป็นแนวแบบเหมือนคนสาธารณะเลยอ่ะ เออ คุณจะได้ไปเป็นตรงนั้นนะ นะคะ หรือคุณอาจจะได้เจอกับคนสาธารณะก็ได้นะ เพราะมันมีเกี่ยวกับชื่อเสียง famous มากเลย คุณได้คำว่าความรักกำลังจะตามหาคุณเจอนะคะ คุณกำลังจะเจอกับความรักหรือเปล่า หรือใครสักคนกำลังจะตามหาคุณเจอ <laughs> หรือคุณจะตามหาใครสักคนเจอนะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าคำนี้ก็บอกว่าความรักเนี่ย กำลังจะเข้ามา แล้วคุณได้คำว่า intuition นะคะ correct นะ ก็คือเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณมันแม่นยำ ก็เชื่อไปซะ แล้วก็ให้สร้าง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกนะ รูทีนที่มันมีผลประโยชน์นะคะ แล้วก็เนี่ยได้ไพ่แบบ เอ่อ ได้คำว่าดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ดื่มน้ำให้เยอะขึ้น นอนพักผ่อนให้เยอะนะ เหมือนกับอย่าหักโหมเรื่องการทำงานดูแลสุขภาพด้วยออกแนวลักษณะ ยิ่งดูแลสุขภาพจะยิ่งดี เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่ เอ่อ เป็นงานอะ เหมือนกับถ้าคุณมีคนรู้จักเยอะงานคุณก็จะต้องเยอะขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะรับมือไม่ทันในภายภาคหน้า เพราะดวงกำลังจะเปลี่ยนนะ หรือขึ้นก็เรื่อง ขึ้นเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางนะคะ ได้หมดเลย แล้วก็มีเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยแรงด้วย แล้วก็ คุณนะคะว่าเหมือนกับเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณเองนะคะ เดี๋ยวโชคชะตาจะนำทางคุณ หรือเรียกว่าเดี๋ยวเซนส์คุณจะนำทางคุณเอง คุณก็เชื่อเซนส์คุณเข้าไว้นะ อาจจะเป็นที่เซนส์ความรู้สึกก็ได้ เอ่อ ความรู้สึกก็ได้นะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่า trust yourself นะคะ ทำให้แอนนึกถึงแบบ ถ้าใครที่มีความฝันนะ อยากจะทำนั่นทำนี่ อยากจะเป็นนักร้องนักเต้น หรืออยากจะเป็นนักเขียน อยากจะเป็นนักข่าว หรือก็ว่าไปเนาะ เป็นอาชีพที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นแอร์นะคะ เพราะในนั้นมี เอ่อ เขาเรียก Airport นะคะ <coughs> ก็เหมือนกับประมาณว่าอะไรที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้อะ ให้คุณเนี่ย เอ่อ เชื่อตัวเอง ถ้าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำ อยากจะลอง อยากจะเกิดมาเพื่อทำเนี่ย ก็ให้คุณ เชื่อ แล้วเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ไป แล้วถ้าคุณได้ทำเนี่ย มันจะออกมาดีนะ ไพ่ก็ขึ้นว่ามันเป็นดวงชะตาของคุณ คุณจะทำได้ มันจะ ทำได้นาน มันจะดีกับคุณ มันเหมือนเป็นอะไรที่ระยะยาวเลยค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาเนี่ยจะจัดการสถานการณ์ให้กับคุณเองนะ คืออะไรที่คุณเครียดหรือมีปัญหาเนี่ย มันจะถูกแบบ ถูกจัดการถูกดูแลถูกคลี่คลายให้อะมันจะมีหนทางทางออกให้กับคุณอะคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยตอนนี้เหมือนให้เชื่อเซนนะคะ เพราะเซนคุณกำลังจะพาคุณไปอยู่จุดที่มันสูงสุดของชีวิตเลยก็ได้นะ เหมือนวงล้อโชคชะตาเนี่ยดวงคุณเปิดแล้วเปิดแบบว่ามีชื่อเสียงมีคนรู้จักเนี่ยเป็นแนวลักษณะนี้ด้วยนะ เอ่อได้ทำในสิ่งที่คุณชอบบางคนเนี่ยอาจจะออกจากงานประจำมาทำ YouTube แล้วอยู่ก็มีคนติดตาม follow เยอะจนรู้จักกันไปทั่วทั้งแบบประเทศเลยนะคะ หรืออาจจะดังไปถึงนอกประเทศเลยก็ยังได้นะอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเดินทางโยกย้ายนะคะ ท่องเที่ยวเดินทาง อืมก็มีความรักมานิดหนึ่งนะมี อาจจะได้เจอในสิ่งที่เรารักก็ได้ หรือจะเจอกับความรักก็ได้นะคะ แต่กองนี้จะเป็นขึ้นอยู่ที่ว่าคุณขอด้วย ถ้าคุณขอความรักคุณก็จะได้เจอ แต่ถ้าคุณขอความสำเร็จการงานคุณก็จะได้เจอตรงนั้น ถ้าคุณขอการที่แบบมีโอกาสไปเรียนต่อไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ แล้วมันก็คือผลลัพธ์จะออกมาดีมาก คือมันจะเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบที่มั่นคงที่อยู่ได้ระยะยาวที่คุณจัดการได้ด้วยตัวเอง คุณพึ่งตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีค่ะ เหมือนกับไพ่ก็จะออกมาแบบรีแลกซ์นะ ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวมันจะมีจังหวะมีเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาเรียกคุณเองนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้ว ก็ประมาณนี้นะ เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจ คุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ